สวัสดีน้อง ๆ ทุกคนค่ะในที่สุดนะคะพอดแคสต์ของเรานะคะ เอ๊ะพอดแคสต์หรือเปล่านะ ก็มี EP สอง แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะ เมาส์มอยกันแล้วกันนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวนะคะ จะสมัครแอร์สจ๊วตนะคะ เรามาดูกันว่าอันที่จริงแล้วอะเราอยู่ตรงไหนของวงการนี้ค่ะ แล้วคือทำไมว่าเราต้องรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนของวงการนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วอะจะมีคนสองประเภทที่กำลังมีความพยายามเป็นอย่างมากนะคะ ที่จะเข้าไปทำงานในสายการบิน เรามาดูกันว่าคนสองประเภทที่ว่าเนี่ยคือประเภทไหนบ้างค่ะ ประเภทแรกก่อนที่พี่อยากจะพูดถึงนะคะ ก็คือคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง หรือว่าประเภทที่ underestimate นะคะ ความสามารถของตัวเองแปลว่าประเมินตัวเองต่ำไปค่ะ ซึ่งคนประเภทนี้จะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะเกิดความไม่มั่นใจ เพราะว่ามี self esteem ที่ค่อนข้างต่ำ หรือว่าอาจจะฝังใจตรงไหนมาว่ามีคนมาบอกว่า เฮ้ย คุณพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะ เฮ้ย คุณไม่สวยตาม beauty standard ของคนที่จะไปเป็นแอร์นะคะ นี่คือประเภทแรกนะคะ ซึ่งสามารถพัฒนากันได้ ส่วนประเภทที่ สอง คืออะไร ประเภทที่สองเนี่ยอาจจะน่าเป็นห่วงนิดนึงนะคะ ก็คือคนที่ overestimate นะคะตัวเองนะคะ หรือว่าประเมินความสามารถตัวเองสูงกว่าความเป็นจริงทำไมคนประเภทนี้นะคะ ถึงแม้จะมีความมั่นใจมาก แต่ว่าทำไมพี่คิดว่าน่าเป็นห่วงมากกว่าสำหรับพี่น่าเป็นห่วงมากกว่า ก็เพราะว่าเขาจะไม่เหลือพื้นที่ให้ตัวเองพัฒนาอีกต่อไปเลยนะคะ เรามาดูกันในแต่ละประเภทกันค่ะ คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ เราก็ต้องมาแยกให้ได้ก่อนจริง ๆ ทั้งสองประเภทก่อนเลย พี่ขอแยกเป็น สาม หมวดหมู่แล้วกันนะคะ ให้น้องๆอ่ะเริ่มประเมินตัวเองไปพร้อม ๆ กับพี่เลยนะคะ ในการดูวิดีโอนี้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คือบุคลิกรูปร่างหน้าตาค่ะ อาจจะดูโลกไม่สวยนะในวิดีโอนี้นะคะ เพราะว่าน้องๆทุกคนทราบอยู่แล้วว่า งานพนักงานต้อนรับไม่ต้องเป็นแอร์ก็ได้ พนักงานต้อนรับที่ไหนก็ได้ที่โรงแรมหรือที่สปาที่ไหนก็ได้ ทุกสายการบินต้องการคนที่บุคลิกภาพดีค่ะสำหรับน้องๆที่มั่นใจมากว่าตัวเองบุคลิกภาพดี หรือว่ามีหน้าตาที่ตรงตาม beauty standard แล้ว จริงๆอ่ะคุณเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่า คุณเคยได้รับ feedback หรือเปล่าว่า เอ้ย จริง ๆ บุคลิกคุณยังไม่ได้ ซึ่งมันอาจจะเป็น feedback ที่เราไม่เคยได้ยินจากคนที่รักเราก็ได้ เพราะเขาไม่กล้าบอกเรา เพราะกลัวเราจะเสียใจนะคะ ดังนั้นประเมินบุคลิกตัวเองก่อน ส่วนสูงน้ำหนักนะคะ ขอให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่เป็น บี เอ็ม ไอ แต่ในเมื่อถ้าน้องๆประเมินตัวเองแล้วคิดว่า เฮ้ย เราบุคลิกไม่ตาม beauty standard เลย น้ำหนักเราอาจจะมากนิดนึงนะ หรือว่าตัวเราอาจจะเล็กนิดนึงค่ะ เราก็ต้องหาสายการบินที่เขาพร้อมที่จะยอมรับนะคะ บุคลิกภาพและความหลากหลาย อย่างเช่นพวก Cathay Pacific หรือสายจีนนะคะ standard เขาก็อาจจะลดลงมานะคะ หากเทียบกับสายไทยสายแขกอย่างบอกเลยอย่างบางกอก Airways Thai Airways ยังไงบุคลิกรูปร่างหน้าตามันที่หนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่า หนึ่ง เดี๋ยวนี้เขาเน้นโซเชียลมีเดียดังนั้นคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่มีบุคลิกภาพดีมากๆ จะได้รับการมองเห็นเป็นคนแรกๆ ถึงแม้ว่าคนนั้นเขาจะอ่อนภาษากว่าเราก็ตาม เรามาดูกันข้อที่สอง เมื่อพูดกันถึงเรื่องบุคลิกภาพแล้วนะคะ พี่ก็อยากจะพูดถึงเรื่อง skill ทางด้านภาษานั่นแหละค่ะ หากน้องๆทราบว่า skill ทางด้านภาษาของน้องยังไม่ถึงยังไม่ดี หากน้องๆทราบดีมากเลย เพราะว่ามันจะได้ฝึก แต่บางคนไม่ทราบจริงๆ พี่มีน้องๆหลายๆคนที่เข้ามาเรียนด้วยกันนะคะ เป็นผู้ที่ไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษ หรือว่าไม่เคยไปสมัครสายการบินมาก่อน เขาจะเทียบตัวเองไม่ถูกว่าตอนนี้ระดับภาษาอังกฤษของเราอ่ะมันอยู่ตรงไหนของวงการนี้ มันสู้ผู้สมัครคนอื่นได้หรือเปล่า น้องๆบางคนไปสมัครอ่ะถึงขั้นช็อกเลยว่า เฮ้ย ฉันสู้คนอื่นไม่ได้เลย ทั้งๆที่ฉันคิดมาตลอดว่าฉันน่ะดีแล้ว แต่เพียงแต่เราไม่ทราบ ดังนั้นการเข้าไปเรียนนะคะ หรือว่าการเข้าสังคมได้เจอคนอื่นบ้าง มันจะทำให้รู้ว่าเรายังต้องพัฒนาเพิ่มนะ แต่สำหรับน้องๆประเภทแรกอ่ะ คือน้องๆที่ชอบจะคิดว่าตัวเองอ่ะด้อยกว่าคนอื่น แต่ว่าจริงๆเก่งมากนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ น้องๆต้องได้รับ feedback หรือว่าได้เข้าสังคมดูบ้าง จะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆภาษาอังกฤษเรามันโอเคแล้วนะ มาเปรียบเทียบอย่างแรกกับอย่างที่สองก่อน ถ้าน้องๆรู้ว่าบุคลิกของน้องอาจจะแบบไม่ได้ดาราจ๋าอาจจะสู้คนอื่นไม่ได้ น้องก็มาเอาอย่างที่สอง คือ skill ทางด้านภาษาไปสู้ ส่วนน้องๆที่ skill ภาษาไม่ค่อยได้ ซึ่งพี่ก็มีนักเรียนแบบนี้ที่ติดปีกไปหลายคนแล้ว หากรู้ว่าภาษาเราก็งันๆไม่ค่อยเท่าไหร่ น้องๆก็ต้องเอา grooming หรือบุคลิกภาพไปสู้ หรือว่าเรื่องที่เป็น service mind เอาไปสู้กับเขานะคะ ดังนั้นในวิดีโอเนี่ยสิ่งที่พี่ต้องการจะบอกก็คือ น้องๆต้องประเมินตัวเองว่าเราขาดตรงไหน และเราอยู่ตรงไหนของวงการนี้ ถึงน้องๆอาจจะคิดว่าเราเข้าวงการเนี้ยเราไปแข่งกับตัวเอง เราไม่ได้แข่งกับใคร แต่น้องๆต้องเข้าใจว่าเราโลกไม่สวยนะ เราต้องเข้าใจว่าทุกที่ทุกบริษัททุกโอกาสบนโลกนี้มีที่นั่งจำกัด ใช่ไหม ดังนั้นเรารู้ว่าตรงไหนเป็นจุดแข็งของเรา เราเอาตรงนั้นไปสู้ค่ะ พูดไปแล้วถึงบุคลิกภาพนะคะ เรื่องภาษา คือมีนักเรียนของพี่บางคนนะคะ บุคลิกภาพก็กลางๆนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ก็ใช้ได้กลางๆ แต่ว่าได้ภาษาที่สามนะคะ ได้ภาษาจีนค่ะ ก็เลยได้งานไปเลยนะคะ เอาล่ะ เราพูดกันสองข้อผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเรื่องบุคลิกภาพและเรื่อง skill ภาษาอังกฤษหรือภาษาที่สามนะคะ เรามาดูเรื่องสุดท้ายกันเลยค่ะ เรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องความคิดค่ะ มีใครยังอ่อนตรงนี้อยู่หรือเปล่าคะ เรื่องความคิดการตอบคำถาม เรื่องการคิดวิเคราะห์นะคะ critical thinking หรือว่าการทำ impromptu หรือการด้นสดนั่นเองค่ะ น้องๆสามารถซ้อมได้เองเลยโดยการหาคำถามสมัครงานหรือสมัครแอร์นะคะ มาลองซ้อมตอบคำถามดู หากเป็นคำถามที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ เราสามารถตอบได้หรือเปล่า คิดเร็วตอบเร็วหรือเปล่านะคะ หรือว่ายกตัวอย่างปีนี้เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ Bangkok Airways นะคะ รอบแรกเนี่ยเขามีบททดสอบนะคะ มากมายเลยทั้งจับคำถามแล้วตอบ ให้ดูรูปแล้ว impromptu หรือว่าจับเป็น keyword แล้วให้อธิบายนะคะ ดังนั้นเราทำตรงนี้ได้หรือเปล่า เรื่องความคิดไม่ใช่แค่คิดดีคิดเร็ว แต่ว่าเรื่อง attitude หรือ mindset ด้วยค่ะ พี่ขอแชร์เลยนะคะ เป็นนักเรียนที่พี่ภาคภูมิใจมากนะคะ เป็นน้องคนหนึ่งนะคะที่ได้ติดปีกไปแล้ว น้องก็รู้ตัวพี่ก็ทราบดี เพราะว่าพี่เป็นคนสอนน้องมา น้อง skill ภาษาอังกฤษไม่ได้ดีมากมายนะคะ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าน้องมีบุคลิกภาพที่ดีน่ารัก แต่พี่คิดว่าส่วนที่ สาม คือเรื่องความคิด attitude อันนี้คือสิ่งที่เด่นที่สุดสำหรับน้องคนนี้เลย เลยทำให้น้องเขาได้รับคัดเลือกค่ะ น้องนะคะมีบุคลิกภาพที่น่ารักมากนะคะ ยิ้มแย้มตลอดเวลา ตอบไม่ได้ฉันก็จะตอบไม่ยอมแพ้ ถ้าพี่เป็นกรรมการพี่ก็เลือก พี่เห็นเลยว่าเนี่ยน้องคนนี้ถ้าผู้โดยสารขอให้ช่วยอะไรนะ น้องคนนี้ก็พร้อมที่จะช่วยแบบพุ่งเข้าไปช่วยทันทีเลย คือมันเห็นตรงนั้น shine ออกมาจากน้องท่านนี้เลยนะคะ นั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ได้รับเลือกไป พี่เลยอยากจะฝากให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้คิดว่าตัวเองมีจุดแข็งตรงไหน หนึ่ง บุคลิกภาพโอเคไหม ถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้โอ้โหบุคลิกภาพดี beauty standard ตามดาราตามตำราขนาดนั้น เราก็ต้องหาสายการบินที่เหมาะกับบุคลิกภาพของเรา สอง นั่นก็คือการใช้ภาษาอังกฤษ การใช้ภาษาอังกฤษเราโอเคไหม หากการใช้ภาษาอังกฤษเราโอเคมาก มันก็อาจจะกลบในเรื่องบุคลิกภาพที่เป็นข้อด้อยของเราได้ หรือถ้าบุคลิกภาพก็งั้นๆ ภาษาอังกฤษก็ so so เราลองมาเล่นข้อที่สามไหมนั่นก็คือเรื่องความคิดหรือ attitude เราเป็นคนที่คิดเร็วไหม มี critical thinking ที่ดีหรือเปล่า มี service mindset หรือเปล่า ยิ้มสวยหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันว่า สาม ข้อนี้น้องมีอะไรบ้างจดไว้เลย list ไว้เลยนะคะ และน้องๆนะคะเป็นผู้สมัครแบบประเภทที่ หนึ่ง หรือประเภทที่ สอง นั่นก็คือประเภทที่ด้อยค่าตัวเอง ฉันไม่มั่นใจ ฉันไม่ดี ฉันไม่มีอะไรดีเลย แต่ว่าจริงๆแล้วโอเคแล้ว หรือเป็นประเภทที่ สอง ที่ไม่เคยเห็นตัวเองเวลาไปเข้าสังคม ฉันคิดว่าอุ๊ยฉันพูดภาษาอังกฤษโอเค ฉันแต่งหน้าสวย ฉันทำผมดี แต่พอไปเจอสังคมนะคะ เช่นสังคมในคลาสที่มีคนอื่นร่วมด้วย หรือว่าไปวัน assessment day แล้วเห็นคนอื่น แล้วเราค่อยไปรู้ว่า เฮ้ย grooming ฉันสู้ใครไม่ได้เลย skill แต่งหน้าฉันไม่ได้เลย คนอื่นเขาจ้างช่าง หรือว่าภาษาอังกฤษเวลาไปทำ group discussion ตายแล้วฉันเป็นคนที่ติดขัดที่สุด ดังนั้นน้องๆ เมื่อประเมินตัวเองได้แล้วนะคะ ก็ค่อยมาคิดวางแผนว่าเราจะ up skill อะไรของเราขึ้นมาตรงไหน แล้วน้องๆ ก็จะได้แก้ให้ตรงจุด แล้วก็จะพร้อมนะคะ กลมกล่อมพอดีสำหรับการไปสัมภาษณ์ค่ะ ขอให้น้องๆ ทุกคนโชคดีแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ